ก่อนหน้านี้อะค่ะก็เป็นพนักงานโรงแรมค่ะที่ภูเก็ตอะค่ะช่วงนี้ก็คือโควิดก็เลยผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรค่ะ ในตอนแรกที่ปลูกเนี่ยก็คือจะใช้ต้นทุนค่อนข้างจะสูงเพราะเราจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ตลอดเวลาการที่ใช้เคมีมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้มีสารตกค้างภายในร่างกายก็เลยเปลี่ยนมาใช้แนวแบบอินทรีย์อะค่ะเข้ามาร่วมด้วยซึ่งที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์พวกนี้ค่ะอูก็จะเอามาใช้ภายในแปลงค่ะ โดยการซื้อขี้วัวนมนะคะแล้วก็ขี้ไก่แกลบที่อยู่บริเวณแถวบ้านเนี่ยเอามาใช้ในการหมักแล้วก็เอาไปปรับปรุงดินนะคะมันก็จะได้ลดต้นทุนก็คือเราก็จะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วเรากลับมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์แทนค่ะซึ่งเป็นปุ๋ยที่เราทำเองค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะมันก็แปลว่าการหมักเดี๋ยวนี้มี คนส่วนใหญ่นิยมใช้เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยที่ใช้การหมักระยะสั้นบางคนทำปุ๋ยเนี่ยจะใช้เวลานานเป็นเดือนนะคะกว่าจะได้ปุ๋ยขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าโบกาฉิเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ7วันก็สามารถเอาไปใช้ในแปลงได้เลย ค่ะตอนนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการทำโบกาฉินะคะสิ่งที่ใช้นะคะก็จะเป็นขี้ไก่แกลบ1ส่วนนะคะขี้วัว1ส่วนค่ะเราจะใช้รำนะคะครึ่งส่วนนะคะแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะที่มีขายตามท้องตลาดแล้วก็ฝักบัว1ฝักบัวแล้วก็มีน้ำประมาณ10ลิตรนะคะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะ1ฝักบัวเนี่ยมีน้ำ10ลิตรนะคะอูจะใช้ น้ำจุลินทรีย์เนี่ย2ฝานะคะใส่ลงไปในฝักบัวนะคะประมาณ30 ml ค่ะก็จะคนนะคะให้น้ำกับจุลินทรีย์เนี่ยเข้าด้วยกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆเทลงไปในส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะยังไม่จำเป็นต้องเทให้หมดฝักบัวนะคะหลังจากที่เราเทเนี่ยเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรำนะคะที่อูใช้ก็จะค่อยๆโรยลงไปนะคะ
เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้ว เรามีวิธีเช็คความชื้นง่ายๆ ด้วยการกำปุ๋ยให้แน่นแล้วแบมือออก ปุ๋ยจะแตกตัวออกเป็น 2-3 ส่วน แสดงว่าความชื้นใช้ได้แล้วค่ะ สามารถนำไปใส่กระสอบแล้วหมักทิ้งไว้ 7 วันค่ะ
หลังจาก7วันที่หมักไปแล้วนะคะก็เราก็จะได้ปุ๋ย ประมาณนี้นะคะ ใส่เยอะก็ดีต่อดินนะคะ ใส่ตามระหว่างต้นเลยค่ะ ถ้าเราใส่เคมีเนี่ยเราใส่เยอะเกินเนี่ยต้นไม้มันก็จะตายได้ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นปุ๋ยที่เราหมักเองเนี่ยเราใส่เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่ามันก็จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุภายในดินนะคะ การทำแบบนี้นะคะ มันช่วยให้เราเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยลดต้นทุนได้เยอะมากทำให้เราแข็งแรง เพราะว่าเราต้องออกกำลังกายเนาะ คนกินก็ปลอดภัย ถ้าเราเตรียมแปลงตั้งแต่แรกเนี่ย โดยการเอานู่นเอานี่มาใส่เนี่ย มันต้องใช้เวลาในการหมัก กว่าที่แปลงนั้นจะใช้ได้ มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 เดือน แต่เมื่ออู่ทำปุ๋ยเอง ทุกอย่างทำเองหมดเนี่ย มันจะล่นระยะเวลาเหลืออยู่แค่ประมาณ 1 สัปดาห์ ปุ๋ยเคมีเราซื้อเป็นกระสอบเนี่ย กระสอบหนึ่งก็เป็นพันนะคะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยที่เราทำเองเนี่ย มันอยู่แค่หลักร้อยอะค่ะ ซึ่งต้นทุนมันต่างกันเยอะมาก บริเวณแถวนี้นะคะ เขาก็จะมีการเลี้ยงไก่เนื้อค่ะ เขาจะเอาแกลบมาลงแล้วก็เลี้ยงไก่ พอหลังจากที่เลี้ยงไก่แล้วเนี่ย 40 วันเนี่ยเขาก็จะนำไก่ไปขาย มันก็จะเหลือขี้ไก่แกลบ ซึ่งคนเลี้ยงส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่มีที่ระบาย เขาก็จะเอาไปทิ้ง แต่เรามองเห็นว่ามันมีประโยชน์สำหรับเรา เพราะว่าเรามาปลูกผัก เลยซื้อขี้ไก่แกลบพวกนี้ค่ะ มาทำเป็นปุ๋ย ก็พยายามที่จะหาสิ่งที่อยู่รอบตัวนะคะ ก็คืออยู่บริเวณใกล้ๆที่อู่ทำเกษตรเนี่ยให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ว่าจะลดเรื่องของการขนส่ง เรื่องของการใช้จ่าย แล้วก็เราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคนที่เขาเลี้ยงไก่ด้วยอะค่ะ ถ้าไม่ติดเรื่องของการขนส่งอะค่ะ ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือผักในแปลงนี่คือไม่พอขายค่ะ